ก็เลยนัดคุยกันแต่เดียเขาก็อ่ะให้เดียพูดความว่าทำไมถึงมองที่พี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าเอ่อเดียก็เคยโดนฉีดซิลิโคนเหลวเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เข้าไปตั้งนานแล้วค่ะสิบกว่าปีไปขูดหลายที่เลยก็ไม่ออกไม่หมด
อืม
ขูดแล้วก็ไม่ยิ่งเป็นพังผืดแล้วก็ใหญ่ขึ้น
ยิ่งขูดใช่
ค่ะใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปเกาหลีตอนแรกเขาก็ขูดหมดเลยข้างในก็
ค่ะ
ไม่หมด
ไม่หมดอีก
ขูดไม่หมดอีกกลับมาสองครั้งค่ะ
ไปมากี่ครั้ง นางไปเกาหลีมาสองครั้งนะ
จ้า
ใช่
คะไม่หมด
ค่ะ
หน้าบวมมากแล้วก็
ค่ะ เออ
พอดีน้องสาวไปทำ
อือหือ
น้องน้องสาวก็บอกว่าอ้าวมีคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอ
ใช
ค่ะ
อนุรักษ์
่
ค่ะ
ก็คือให้มาทำลองทำดูบอกว่าเห็นหน้าน้องสาวเปลี่ยนเมื่อก่อนน้องสาวแบบใหญ่มาก
คือน้องเมย์นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะใช
น้องเมย์ตอนนั้นใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่านี้เป็นเท่า
โอ
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็เหมือนสมัยพี่ดาวเมื่อย้อน
้
ใหญ่กว่านี้ใหญ่
ไปสิบกว่า
ใช่
กว่านี้
ปีเกือบยี่สิบปีที่แล้วใหญ่เหมือนเหมือนหน้าน้องเมย์เลย
ใช่อย่างตัวนี้คือ ใช่
เออ
คือจะแบบเรียกได้ว่าเป็นพังผืดเป็นพังผืดขึ้นเลยตอนนั้นค่ะใช่
อ่ะ ก็ก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมเราสามคนนี่นะคะเจอคุณหมอ <laughs> ซีรีส์เหมือนกันเจอซีรีส์เหมือนกันเพียงแต่ว่าใครจะเจอมากเจอน้อยอ่ะเมย์กับดาวนะคะเมื่อหน้าดาวเห็นก็เหมือนเมย์เจอเยอะเหมือนกันตัวดาวแล้วก็อ่ะดูห่น้าของ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวเยอะเหมือนกันใช
เดีย
น้องเดียนะคะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะแต่ไม่เยอะแต่ว่านี่แต่ว่าตอนนี้นี่คือมันออกหมดแล้วใช่ก่อน
อ่ะแต่ของเดียอาจจะเป็นช่วงนี้ ก่อนหน้านั้น
ใช่
หน้านั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอได้แบบแก้ไขไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเยอะค่ะเดี๋ยวก็ มีมีลูกอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเฮ้ยเห็นน้องทำก็คือแบบอยากจะทำมากเลยอ่ะก็คือแบบขอให้คุณหมอทำคุณหมอก็บอกว่าเออตกลงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำมาหมดแล้ว
อืม เออ อืม อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะที่แก้ล่าสุดนี่
คือ ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะคะ
ค่ะ รู้สึกเหมือนแบบโล่งเลยแล้วหน้าแบบเข้ารูปส่วน
อืม ถ่ายรูปมาเหมือนเกาหลีเลยอ่ะแล้วทางน้องเมย์บ้างค่ะน้องเมย์แก้ไขกี่ครั้งคะ
ค่ะของเมย์เนี่ยอ่าครั้งนี้ครั้งที่สี่
ครั้ง
ได้
ครั้งที่สี่
ใช่ค่ะครั้งที่
อุ้ยไม่ต่างจากมยุรีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งที่สี่ยังมีทำอีกไหมทำอีกไหม
ครั้งที่สี่ค่ะ ครั้งที่สี่ก็ อ่าตอนนี้คุณหมอได้ได้แบบเอาออกไปหมดเอาออกไปหมดแล้วโดยเฉพาะตรงคางนะคะใช
ค่ะ ทางช่วงคางอ่าอ่า
่ค่ะก็คือว่า
อืม
ของเมย์เนี่ยจะยากตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็นเส้นประสาท
เหมือนกันมันจะมีนี่พวกเราอ่ะถ้า
ใช่ค่ะมันมันมีเส้นประสาทใช
ถ้าฉีดพวกที่เป็นซีรีส์เข้าไปนะคะสิ่งสิ่งที่สำคัญเลยจะอยู่ตรงช่วงเนี้ย
่ ใช่อันตรายมากใช
อันตรายมาก คุณหมอก็ต้องแบบ
่
เป็นเป็นเคสที่ทำยาก
ใช่ค่ะใช่
มากๆแล้วคุณหมอก็ต้องระวังมากๆนะคะ
ค่ะ ต้องแบบตอนทำต้องแบบมีการยกเส้นประสาทขึ้นแล้วก็ต้องเลาะแบบเลาะแบบสารที่ที่ไม่ดีออกไปอะนะคะแล้วก็คอยหลบเส้นประสาทเพื่อที่แบบไม่ให้กระทบกับปากที่เบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ อืม อืมอืมไอ้เรื่องว่าปากเบี้ยวเดี๋ยวก่อนพี่
แต่คุณหมอนี่
ใช่
ดาวเป็นมาครั้งหนึ่งสองครั้งผ่าตัดครั้งที่แรกไม่เป็นครั้งที่สองเป็นค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ปากเบี้ยวยิ้มปากเบี้ยวพูดปากเบี้ยวตอนนั้นงานกำลังเยอะมากเลยแบบยิ้มออกทีไปออกทีวีก็ไม่มีความมั่นใจ
อื ม ค่ะ
โอเคขึ้นคอนเสิร์ตก็ยังไม่เป็นไรไมค์ยังบังหน้าเราถูกปะแต่ไปออกรายการมันไม่มี่อะไรปิดอ่ะยิ้มก็
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่ใช อืมใช่ใช่
อย่างเงี้ยพอออกมาหลังจากถ่ายถ่าย
ค่ะ
ถ่ายรายการเสร็จจะมาถามพี่เลี้ยงเลยเป็นไงปากเบี้ยวไหม
อื
เป็นยังไงบ้างไม่มีความมั่นใจเลย
ม ค่ะค่ะ
ประมาณเกือบสิบปีเชื่อป่ะรักษารักษาตรงนี้จนผ่าตัดมาสี่ห้ารอบไม่ต่างจากเมย์
อ๋อค่ะ ค่ะใช่
นะคะจนรักษาจนไม่อยากจะรักษาแล้วอ่ะจนแบบใช้ธรรมะ
ใช่ ค่ะ ใช้ธรรมะนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช้ธรรมะข้อพี่ดาวเดินสายธรรมจะปฏิบัติธรรมจะสวดมนต์ศีลห้าทุกทุกคืน
ค่ะ
สวยเพราะสวดมนต์เหมือนพี่อ้อยบอก <laughs> พี่อ้อยขานั่งนี่ได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องยืนอันเนี้ยเจ้าของเรานี่ของคุณหมอ
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอค่ะ
นะคะพี่อ้อย
ค่ะ
คุณหมอ
ใช่
ก็สายธรรมเหมือนกันเนี่ยเรานี่ดาวเชื่อเรื่องสายบุญสายธรรมถึงได้มาเจอคุณหมอได้มาเจอพี่อ้อยได้มาเจอน้องเดียน้องเมย์นะคะได้มาเจอกันเพราะว่าบุญน่ะจะนำนำพาพอวันหนึ่งแบบ
ค่ะ สายธรรมเหมือนกัน ค่ะค่ะ ค่ะ
เรานี่แล้วอะเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรเขาเขานี่เราแล้วเขาเขาเขาเรียกว่า
เขานี่เราแล้วใช่ใช่
เขาอะเหมือนเขาอโหสิให้เราดีกว่าเราทำบุญให้เขาเยอะๆเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ ใช่
ก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนอย่างเนี้ยพี่ดาวมาเจอคุณน้องวันเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณน้องโทรมาเนี่ยอยู่ๆปุ๊บปั๊บเออ
ค่ะ
ใช่ตอนแรกก็ไม่คิดเนาะ
นะเรา ไม่คิดเหมือนกันไม่ไม่ได้คิด
แต่ คิดว่าพี่ดาวติดอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ติดไม่ไม่ได้ติดอะไรก็ก็หลังจากที่คุยกัน
ค่ะเออ
ก็กลับไปคิดเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์นะยังเอาไงดีว่าจะ
กับค่ะ ค่ะ
เออใช่ใช่
ทำยังไงดีนะ
แบบก็แบบไม่อยากเจ็บตัวแล้วไม่อยากพักฟื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ก็เลยบอก ใช่ใช่ใช่ไม่ ก็เลยขอนัดมานัดมาเจอคุณหมอก่อนมาคุยกันก่อนยังไงแบบไหนเนาะเออ
ค่ะ ค่ะได้มาเจอกันแล้วครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นค่ะ
ได้มาเจอกับคุณหมอแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วถึงถึงบอกว่าอ่ะหมอไทยเก่งไม่แพ้เมืองนอกนะคะ
เรื่องจริงค่ะอันเนี้ยจริงๆจริงๆค่ะใช
จริงๆ จริงๆค่ะเพียงแต่ว่า
ทำไม่ที่
เออจะจะจะที่ไหนแค่นั้นเองนะคะ
ใช่
ถึงว่าวันนี้เราแบบอ่ะน้องเมย์ดาวแล้วก็คุณเดียนะคะเจ้าของบริหาร
ค่ะ
เอ บี แอล Clinic นะคะที่เรา จะได้แบบบอกหลายๆคนที่มาแบบแนะนำหมอแพทย์ไทยที่เก่งๆนะคะอ่ะให้เดียพูดบ้างให้เดียพูดต่อบ้างเราพูดน้องเดียไม่ได้พูดเลย
ค่ะค่ะใช่ นำ ใช่ ค่ะ
อ่ะ
ก็
ความรู้สึกที่แบบอยากมาเปิดคลินิกอยากมาทำตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
เอออยากให้แบบว่าทุกคนที่แบบพอมีปัญหาเกี่ยวกับแบบ
เพราะอะไรคะ เคสเหมือนพวกเราใช่ไหม
เออค่ะทุกคน
อืม
ใช
เลยค่ะ
อืมอืม
ที่มีปัญหาแล้วก็
่
เอ่ออยากจะแก้ไขให้ตรงจุดแล้วก็แก้ไขครั้งเดียวจบ
ค่ะ
เพราะว่ามีประสบการณ์มาเยอะแล้ว
อืม
ค่ะก็อยากให้ลองมาดูที่ เอ บี แอล นี้ ก่อนนะคะคิดว่าของเราทั้งปลอดภัยสวยแล้วก็ที่เดียวจบเลยครั้งเดียว
ค่ะ คืออย่างนี้อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นและมั่นใจว่าไม่ใช่ดาวมยุรีคนเดียวก็ยังมีน้องเมย์นี่น้อง
ค่ะ
ใช
สาวพวกเราเจอเรื่องซีรีส์มาแล้ว
่ค่ะ ใช
พร้อม่ทั้งคุณเดียนะคะผู้บริหารเจ้าของคลินิกอีกคือ
ค่ะใช่
มั่นใจได้ค่ะ
จะเอาประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยมาบอกต่อกับคนไข้หรือทุกคนที่เจอประสบการณ์ปัญหาเหมือนพวกเรา
เหมือนเราใช่ค่ะ
นะคะเข้ามาปรึกษาเข้ามาแก้ไขได้เรามีคุณหมอที่เก่งที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นทั้งเสริมหน้าอกแก้ตา
ใช่นะคะ
ซีรีส์
ซีรีส์ใช่แก้ใช่
รีแพร์ทุกอย่าง everything นะคะ
ทุกอย่างใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาปรึกษาดูเชื่อมั่นกับ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
คุณหมอของเราหมอไทยของเราที่เก่งๆมีฝีมือ่นะคะ
ใช ค่ะเพราะประสบการณ์คุณหมอก็คือ
อืม
เยอะมากคุณหมอก็อยู่ในโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลเหมือนเป็นโรงพยาบาลศูนย์ใหญ่ของของทางภาคเหนือเหมือนกันซึ่งแต่ละวันนะคุณหมอก็จะเจอเคสอุบัติเหตุ
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
เจอเคสใช่ค่ะเจอ
หมอเก่งมากๆใช่
ค่ะ
เคสแบบหนักๆค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะได้เจอกับคุณหมอ เราจะไปนั่งพูดคุยกับคุณหมอโดยตรง
ใช่ค่ะ ใช่
ว่า
ค่ะ
อะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้ประสบการณ์ของพวกเราที่มาเล่าวันนี้ของพี่ดาวเนี่ย
ค่ะ
คนน่ะรู้รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเป็นอะไรมายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ก็เลยแบบ อยากจะให้ทุกคนน่ะได้คือคือข่าวพี่ดาวเรื่องทำศัลยกรรมหน้าตรงนั้นมาแต่คืออะไรนิดอะไรหน่อยก็ทุกคนติดตามเป็นข่าว
ค่ะ ทุกติดตามใช่ใช
เออหน้ายัง่ บางทีเชื่อไม่เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะเรียบนะ
อ
เนี่ยอันนี้ก็คือ
ืม
วันนี้คือหน้าก่อนที่จะขึ้นเขียงนะคะ ไปบางทีไปรายการทีวีมันก็ยังมียังมีรู้สึกให้เห็นไม่เรียบไม่เนียนเพราะว่าแล้วก็ตรงนี้ไม่พอสิ่งที่ที่ดาวจะทำวันนี้ก็คือแก้ไขคางนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะแค่ค่ะ
คางด้านนี้ที่เรามีอะไรต่างๆยังมีซีรีส์อยู่
ที่รู้สึกว่ายังแบบแบบไม่เรียบยังมีแบบ
เออ ใช่ไม่เรียบก็ยังมีอยู่แล้วก็
มี ค่ะ
ตาตานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ไปคุยกับคุณหมอก็จะลองล้างหน้าออกให้ทุกคนได้เห็นว่าตรงไหนที่จะต้องทำ
ค่ะ ค่ะตาของพี่ดาวค่ะ ที่ต้องทำ
มีตาฝั่งนี้ที่ยังมีซีรีส์อยู่และแก้ไขตามุมนี้นะคะอื
ค่ะ ค่ะค่ะ
มค่ะก็เดี๋ยวจะไปช่วงหน้านะคะไปเจอกับคุณหมอไปพูดคุยกับคุณหมอว่าอะไรยังไงค่ะค่ะ